แต่เงื่อนปมอยู่ที่คุณพีระพันธุ์ คุณพีระพันธุ์จะเอายังไง
อืม ค่ะ
นะคราวนี้ประเด็นน่ะถ้าพรรครวมไทยสร้างชาติจะต้องถูกถีบออกเนี่ย มันต้องเป็นเหตุจากองค์กรอิสระ
ค่ะ
ว่าตอนนี้คุณมีคนไปยื่นที่ปปชเรื่องไปแจกอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
เรื่องของคุณพีระพันธุ์ที่ค้างอยู่
เออถ้าเกิดว่าปปชสรุปส่งไปศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไว้พิจารณาหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็จบข่าวเลย
ค่ะ
คือ มันจะต้องมีคนเคาะนอกครม.ถ้าถามผมนะผมพูดหลายทีแล้วว่า เหตุจะไปเนี่ยมันจะต้องมาจากนอกครม.มันจะต้องมาจากนอกครม.จะเป็นปปชจะเป็นกกตจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม องค์กรอิสระ
มันจะเป็นศาลตั้งต้น
ค่ะ
ให้ทำได้แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีมาคุยกันแบบนี้ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่ที่อะไรที่ไปยื่นเรื่องไอ้ว่าการ เอ่อเอ่อเอ่อแปลงบประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านงบประมาณรายจ่ายปีหกแปดที่บอกว่าที่จะจะไปใช้หนี้ ให้กับธกสให้กับธอสให้กับธนาคารวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมอะไรเนี่ยแล้วโยกมาเป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
เพราะว่าผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ย คือทุกคนตื่นเต้นกับเรื่องนี้นะแต่ผมว่าไม่ผมไม่อ่านรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วมันไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันผม ที่จริงนะผมมีรายงานการประชุมของวันนั้นด้วยซ้ำไป
อื
วันที่ยี่สิบแปดสิงหาผมบอกวันได้เลยไปเปิดดูได้
ม ค่ะ
มันมีการถามมีการถามตัวผู้อำนวยการสำนักงบประมาณว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันทำได้ทำไม่ได้เขาอธิบายไปหมดแล้ว
ซึ่งอาจารย์เขาอ่านละเอียดนะคะ
เออผมผมผมนั่งดูแล้วไม่คือผมมันเป็นคนถามเขาด้วยซ้ำไป
อ้าวเหรออาจารย์เลยเหรอ
เออผมผมผมจำได้อย่างนั้นว่าเฮ้ยทำได้เหรอว่าย้ายมาอย่างนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุใหญ่อย่างนั้นไม่มีเพราะฉะนั้นบอกคณะรัฐมนตรีไปทั้งหมดสสทั้งหมดอะไรเงี้ยอย่างที่คุณอะไรไปยื่นไม่รู้ไปถึงไหนผมก็ยังไม่รู้
ค่ะ อืม ยื่นเยอะมากหลายเรื่อง
มายื่นยื่นยังจะงงกูงงไปหมดแล้วมันอะไรกันวะ
<laughs> เรียกมาหลายล็อตอีกต่างหาก